สวัสดีบ้า
ผู้แพ้จะต้องบอกรักกับผู้ชนะโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะ เอาให้เสี่ยวหวัน เสี่ยวแดกอ้วกแตกอ้วกแตนกันไปเลยทีเดียวนะคะ โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับ Gibpuri และ
เย้อยู่กับผมเกมเกมเมอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือไก่ย่างครับ
เอาคราวนี้ไม่พูดเกเกมเมอร์ล่ะ
ไปสี่
อะไรวะมันต้องตีด้วยแค่นี้ต้องค่ะมันตีรุนแรงนะเนี่ย เฮ้ย
ให้ภาพผมมาไหนไหนไหน
อยู่กับ Gibpuri นะคะ แล้วก็กินเกมเมอร์นะคะ ในโปรเจกต์Duel
เย้
Dinosaur นั่นเองนะ
เย
ยังคิดชื่อ้ไม่ออกเหมือนกันนะ
เย้
โอเค คุณครูคะเราจะอธิบายกติกาก่อน ก็ตอนนี้จะมีกล่องอยู่2กล่องนะคะ คุณก็หยิบมา1กล่องเลย
อ่ะ
มีในนี้จะมี pickaxe เพชรค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะมีด่านแต่ละด่านนะคะ
อ่า
ด่านแรกก็คือเราจะให้คุณเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ ขุดฟอสซิลนะคะ ย้ำว่าจะต้องเป็นเฉพาะฟอสซิลนะ มันจะมีลายแปลกๆอ่ะ
อืม
นั่นแหละคือบล็อกฟอสซิลนะ แล้วก็แข่งกันว่าใครจะขุดออกมาได้
อ่า
ใครขุดได้เยอะที่สุดคนนั้นก็ได้1แต้ม แล้วก็มาดูว่าใครได้ฟอสซิลเยอะกว่ากันก็ได้อีก1แต้มอะไรเงี้ยไปพร้อมยังครู
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ในหมู่บ้านเดินตรงไป เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปนะ
พร้อม
1 2 3เริ่ม
เอ
ไป
อ
ตรงไปตรงไปตรงไป ขุดเลยมันจะอยู่ตามพื้นตามกำแพงอะไรเงี้ยครู
เออไหนอ่ะ
ดูตามพื้นอ่ะ เราเจอแล้วเนี่ยอันแรกเนี่ย อันที่สองเนี่ย ตามพื้นตามในน้ำตามบนเพดานอะไรเงี้ยคุณครู
อ๋อ
ตึ๊ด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 มันจะหินมันจะหน้าตาแปลกๆอ่ะ
น้ำมีปลา มีข้าว หน้าร้อนเล่นว่าวหน้าหนาวเล่นสกี
เราเล่นสกี
เย้ เฮ้ย
อันนี้มีป่าวะ
ทุบของดิ
มองไม่เห็นแฮะ
เอาของเอาของเอาเปรี้ยวฉัน ฉันไม่ให้ใครทั้งนั้น
ห้ามขุดหินปกตินั่นต้องขุดฟอสซิลอย่างเดียวนะคุณ
เมื่อกี้เราต้องตัดไม้ออกเพราะว่ามันนี่ไงมันบัง
มีตัดไม้ออกเลยเหรอ
เอาก็ต้องทุบออกดิคุณ
เก็บไปได้เก็บไปได้โอเค
มันเก็บไม่ได้ให้ทำไง
เอา ไม่เก็บไปได้เขาไปเข้าตัวโอเคเข้าละ ของคืน
ตรงนี้มีตรงนี้มีเออเอ้าไม่ใช่วะ ไม่มีฟอสซิลที่อยู่กิ้วเลยนี่หัวได้
คุณได้กี่อันแล้วเนี่ย
กี่อันแล้วเหรอได้สี่อันแล้ว
มาดีๆโหดีๆทำดี
เย้
เป็นคะแนนนะจ๊ะเป็นคะแนนนะจ๊ะ
ขุดอย่ามาขโมยของเรา
จ้ะจ้ะ
จบจริงๆเลยตาบอดมากจิ้มตาเลย
เอา มืดอะ
ก็
ตึ๊ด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 อยากให้มันสว่างเราต้องทำยังไงล่ะ
ที่เรา เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้
คุณครูเป็นเกย์
คุณ ไม่เจอเว้ย
เป็นเกย์โดนโอ้โหแล้วมืดอย่างนี้
เฮ้ยนี่ไง
พระเจ้า
เจอแล้วโอ้โหไม่ได้เว้ย
และเราจะมาแข่งกันตอนมืดด้วยนะเราจะไม่ปรับ
แย่จุด
time set ละกันเพราะว่าจะได้เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง
อะไรพูดอะไร
จริงๆไม่ใช่เราปรับ time set ไม่เป็น
ไปแล้ว โอเค เรียบร้อย
ตรงนี้น่าจะมีอยู่ห่
เอ้ย
อ
ตรงนี้เออโอ้โห
นี่ไง
ใจน้อยจริงเบย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โจรแถวนี้ เฮ้ยข้างบนมีอะไรเปล่าวะ นี่ไงเจอแล้ว พุทธอือ เออ
ตาม
นี่
ทางคุณครูเก
อีกได้แล้วได้อีกแล้วมา เจอไหมเจอไหมเจอไหม
นี่ของ
ทางนี้มีไหมทางนี้มีไหมไม่น่ามีเว้ย
เป็นไงครูเจอเยอะไหม
เจอไป6 อันแล้ว6 อันละ
ฟอสซิลหรือหิน
ฟอสซิลฟอสซิล
ไอ้ที่เป็นหินก็นับคะแนนกันนะแต่ว่าคุณดีๆล่ะ
เย้ โอ้ ไม่เห็นจะมีเลย
มืดชิบหาย การมืดเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง
นี่ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเอ้ยไม่ได้เว้ย
เย้ Holy fucking shit
ตายตายตาย ดูดิข้างบนมีป่ะฮะไม่น่าเจออะไรนะครับ เฮ้ยตรงทางเลยเว้ย สุดยอด เช็ดเคเป็ดพะโล้โอริโอ5 บาท
มันมืดอะคุณครู
เหมือนไม่เหมือนผมไม่รู้อะผมสว่างมาก
นะ
อืม
ใส่ shader อะไรมืดตื้อๆนะคุณ
อ๋อ
นี่มีไหมวะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยได้7แล้ว
ชึบ ชึบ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 
เฮ้ยตรงนี้มีเปล่าเอ้ยตรงนี้มี
เหลืองเหลืองเหมือนอัมพันธ์
แล้วโอ้โอ้อะ
นั่นไงอัมพันธ์
เย้
เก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 มเมอร์เราจะไม่ยอมแพ้
เอา
หากคนยอมแพ้
เอาเอ้ย เป็ดพะโล้วิทยาลัย
โล
เออเอาแล้ว
โอเนโก โอมังกร แย่แล้วนะเกเกมเมอร์มัน ตัวจับตุย
อ่าได้อีกแล้วจ้า เอ้ยอีกแล้วจ้า
มีข้างบนอุ๊ย
ต่อไปต่อไปเราต้องโชคดีทำที่แบบคนสวัสดีกับรถ นี่ก็มีเหรอซ่อนแอบไว้เยอะนะเนี่ยแถวเนี้ย ไปแล้ว
สวัสดีเกมเมอร์เอาแล้ว <laughs> ไม่เห็นอันนี้สิ
ไอ้ตรงนี้อะไร
อ่อนแอ
หมูอ่ะเด ยุงก็กัด
ในแปลงน้ำก็มีนะแต่ว่าเราหาไม่เจอเพราะเราใส่ shader
ปุ๊บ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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่มีเปล่า ไม่เจออีกแล้ว นี่เนี่ย
แปลงน้ำ ในน้ำมีปลาเนี่ยตอนนี้ผ่านไปละ5
เฮ้ย
นาทีแล้วนะคะเหลืออีกแค่2 นาทีเท่านั้นคุณครูเป็นเกย์ไม่ดี
เอ เรียงว่า
เกย์ทำไมก็ไม่รู้ป่ะ
สวัสดีครับ แถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มี ผมเหมือนวนกลับมาที่เดิมนะฮะเดี๋ยวผมลองดูบ้านนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อนี่ครับข้างบนข้างบน
โอ้ยอีกแค่30 วิคุณครู
อะไรเหรอ
อีกแค่30 วิเท่านั้น
อืม
โอ้ยห้องทำไมเราวนกลับมาที่เดิมวะเนี่ย อีกแค่ 20 วิ
ไอ้นี่ เดี๋ยวเราจะโอ้โหได้อีกแล้วโชคดีสำลีแปดตัว
โอ้ยนี่ อีก15 วิ
มีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหม มีไหมมีไหมโอ้โหบ้านนี้
อันนี้จำได้ถ้าจำไม่ผิด
เอ้ยอ้อย
เฮ้ยในนี้
อ้อย
อีก8 6 4 3
ไม่ทันน่าจะทันหรือ
2 1หมดเวลาแล้ว
เปล่า
หยุดขุดหยุดขุดหยุดขุด
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเราพาไปตรงทางหน้า ออกไปทางข้างหน้าเลยคุณครู นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนไหนไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้กลับเข้าบ้านกลับเข้าบ้านเรามารับคะแนนกัน
โอเค
โอ้ของเราคราวนี้ทำได้ดีกว่าตอนของโซไลท์ของเรามี51 ชิ้น
อันไหนอันไหน
รวมทุกอย่างเลยคุณครู
รวมทุกอย่างอ่ะรวมทุกอย่างโอ้โห
ใช่
แป๊บหนึ่งนับก่อน
คุณครูได้47 ชิ้น ของเรา 53เราชนะอยู่7
แอะ
8 9 10 11 12 13 6 ชิ้น
พูด ที่โถขี้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
ตรงนี้เป็นโถขี้ป่ะเนี่ยเอ้ยเรานอนได้ด้วย
นอนนอนนอนก่อนก็ได้
แหมนอนนอนนอน
รอบแรกเราชนะคุณครูได้1 แต้ม
เย่
แล้วคุณครูมีฟอสซิลกับอัมพันธ์เท่าไหร่อ่ะ เรามี 11บวก 8ห้าม
มีฟอสซิล 13
ไม่รวมกระดูกนะอันนี้ไม่รวมกระดูก
ฟอสซิล13 ember 12เอฟเอ้ยฟอสซิล13 ember 3
เป็นเท่าไหร่
ก็เป็น16
โหเราได้ ember เยอะมาก เราได้19เอ้ยรอบสองเราก็ได้อีก1 แต้มคุณครูจะแพ้แล้วเนี่ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้เป็นไงครูน่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
ตามมาเลย ไปแล้วไปแล้ว ไหนไหนไหนโอ้โห
รูปคนสวยเนี่ยรูปคนสวย
ไหนไหนคนสวยอ่ะอันนี้คนสวยอ่ะ
เออ
อ๋อ ไม่บอกไม่รู้เนี่ยอันนี้
อังครูตรงนี้จะมีโซน2 โซนก็คือโซนน้องแบ็กกับโซนน้องไว้โซนน้องคูโรกับน้องชิโร่คุณครูจะไปทางไหน
ปลูกความมืดดีกว่า
โอเคเลือกเป็นโซล่าเลยวะ สมกับเป็นคู่รักไอ้เครื่องสีขาวอ่ะเอาฟอสซิลใส่เข้าไปในเครื่องอ่ะ
อืม
โอเคใส่ไปเลยแล้วก็รอมันสกัดออกมา
ได้ต่อ
DNA คุณครู
อืม
เออนั่นแหละรอนั่งรอไปดูดิว่าจะได้ตัวหูเดี๋ยวนะ โอ้โห
อะไรอ่ะ
คุณครูตัวแรกก็ได้ทีเล็กแล้วอะ ไอ้บ้าเอ้ยโกง
แอะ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 
โอ้โหอะไรวะรู้สึกลางไม่ดีไงไม่รู้แม่ง
ทั้งมันจะโตไม่เบาจะ
โอ้โห
ยาวๆหรือว่าง่วง มีเขียวไต่ง่วงหรือว่าอ้าว
รวบรวม DNA รวบรวม DNA อะไรไม่รู้ โหยังไม่ได้ทีเล็กเลยอ่ะ
นะเราได้รวบรวมเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
ครบหมดแล้วเหรอ
อืม
ได้ DNA กี่อัน ได้เวลซีแรปเตอร์แล้วฮะ
ได้สองอัน สองอัน
ทั้งหมดที่คุณมีนะ
อืม
DNA แค่2 อันเหรอ
อืม
เป็นไปได้ไงวะ บ้าแล้ว2 อันได้ไง
ก็นี่ไงมีสองอัน นี่ไงสองอัน
ใส่ในกล่องให้ดูหน่อยดิ เอาของทั้งตัวใส่กล่องให้ดูหน่อยดิ
อืม
จริงไหมเนี่ยทั้งหมดแล้วของอื่นๆนะพวกหินพวกเหินอะไรอะอยู่ในไหน
จริง ก็ได้กระดูกไง กระดูกกับหิน
ไอ้ห่าให้ดู2 อันคืออะไร
สายบวก DNA 100
บวกบ้าบวกบออะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เราได้11 ตัวคุณครู
กากไงคุณ
คุณมันดวงซวยไอ้บ้า คุณเอาไอ้ไดโนเสาร์ของคุณนะ2
ยังไงต่อครับ
อันนะใส่ในตู้ แล้วก็ใส่เนื้อเข้าไปแล้วก็รอแค่นั้นแหละ
ใส่เนื้ออะไร
คือน้องๆคะพี่คิดว่าพี่คงจะเห็นชะตากรรมของเกมเกมเมอร์แล้วแหละ
ไหนเนื้ออะไรใส่เอ็มเบอร์ลงไป
นะ
อ๋อใส่เนื้อลงไปใน
ใช่ ใช่
เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อ
คือต่อให้เราไม่นับตัวที่มันผลิตออกมาไม่ได้ เราแม่งก็ชนะอยู่ดีชัวร์ค่ะ ถ้าโอ้ยตัวนี้ต้องตัดคะแนนไม่ได้ตัว 25%
เอาไปเอาไปใส่ไปเจ้าหนูดีมาก
เราก็เหลือไดโนเสาร์อยู่9 ตัวคุณครู
พวกนายวิวัฒนาการดีมาก
เราไม่สกัดตัวนี้แล้วกันไม่เอา
จงเป็นลูกข้าในคราวหน้า ข้าจะรับเจ้ามาเลี้ยงในฐานะเอกรุษ แถวนี้มีไฟเต็มเลยลูกพ่อ สองตัวแล้วก็สู้อยู่แล้วใช่ไหม
ไปฟักไข่ ฟักไข
ลูก่ พ่อ ลูกพ่อ เฮ้ยมันเกิดมาแล้วดีมากไอ้ดู ลูกพ่อเอง จงจำไว้ นับตั้งแต่นี้ไป
จำไว้ว่า
เองเป็นลูกข้า
ดีมากลูกดีมากลูก
ลูกรักของพ่อเอาไปลูก
มันยืนอะไรของมันวะเนี่ย อ๋อร้อนโอ้ร้อน
ลูกรักพ่อรักพ่อมา
เออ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 
ลูก ทำไมมันไม่เห็นมากับผมเลยผมอุตส่าห์ให้อาหารมันนั่นแหละ
ไม่เชื่อมันจะไม่ค่อยเชื่ออะไร
อันนี้ลูกพ่อมาเลยลูก
เอ้ยทำไมมันมองกันอย่างนั้นอะ
ปลุกความเป็นชายในตัวคุณลูกพ่อ
เฮ้ยอะไรของตัวนี้เนี่ยเนียนเนียนเนียนเลยเรา แม่เป็นคนฟักหนีมานะ
ลูก กินไหมลูกกินไหม กินไหมลูกชาย
โอ้ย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 
ลูกชาย
โอ้โหเรารู้สึกว่ามีชัยไปเหนือใครแล้วเนี่ย
เอ้าออกมาเนี่ยสองตัวรออยู่เนี่ยเฮ้ย
โอ้ยไปดึงมันหลายตัว
เหรอพ่อเหรอ
โอเคพร้อมแล้วนะโค
นี่แหละ มาออกมาเลย
เดี๋ยวลืมอีกตัวหนึ่ง
โหวิ่งมาเป็นฝูงเลยไหม
มาลูก มาลูก
จิงโจ้ ทั้งหมูทั้งจ่า เอ็ดโด
เดี๋ยวตัวนี้อะไรเนี่ย
สองเราไม่กลัวใช่ไหมลูก พ่อยังไม่กลัวเลย โอ้โหแม่งมาแบบ
แน่ใจ
ไป ไปเหรอ
ดูลูกเราดิลูกเราพอบวกเลยแม่บวกเลยแม่ฮะบวกเลยฮะบวกเลยฮะ อ้าวฮะ
เอาให้บวกบ้านบวกบ้านบวกบ้าน
เอาแบบเอาฮะ
เอ้ยลูกเรา บวกบ้าน บวกบ้านบวกบ้านลูกเอาละ
บวกบวกบวก
ดีมากลูกบวกบวกเอาเฮ้ย
อ่ะ
ลูกเรา
เดี๋ยวเอาลูกคุณตายหมดแล้วเนี่ย เอาอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยเอา ฮะ เอาลูกเราทะเลาะกันเองเอา
เอ้ยเอ้ยลูกบวกบ้านบวกบ้านดีมากลูกบวกโอเคบุรีลูกบวกบวกเอื้อ
กลับมาเลยกลับมาเลยลูกกลับมาเลยกลับมาเลย ตัวแตก เย้ Gibpuri ได้5-0
โกงแรง
โกงอะไรวะคุณดวงไม่ดีให้ไปดูดิได้อะไรมาเนี่ยฮะแต่ละตัว
กากจริงๆเกมบุรี
โคตรอ่อนแออ่อนหัดว่ะ
แล้วจะว้ามาให้ตีหาพี่
อะไรอ่ะ
มาเลยโก้โก้
ไปเลยลูกไปเลย
มา เลยมาเลยมาเลยเอื้อ บ้าน
<laughs> อะไรของกูวะโอ๊ยโอ๊ย
เอียเอียไฟเหรอ อ๋อเอื้อ
เอา ทำไมครูเป็นอย่างนั้นล่ะน่ะ แล้วทำไมวะปูต้องตีเราปั๊บเลยวะ
อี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  อี เอือ
เอา คุณครูทำไมอ่อนแอแบบนี้ล่ะคะเอาตีอะไรอีกแล้วอะไรเลยคุณครู ไหวไหมเนี่ยคุณครู มาทำร้ายเราแบบนี้ล่ะมาทำร้ายเราแบบนี้เฮ้
ไม่ดี
เฮ้
ประตูเข้าบ้าน เอ้ยเฮ้ยจิงโจ้จิงโจ้ไอ้หนูลูกพ่อ บกมาลูกบกมันนกอินทรงอินทรีอะไรอย่าได้กลัว
ข้าวบาน อ่ะมีตอนไหนวะ อะไรคุณครูไปไหน เดี๋ยวทำไมคุณครูโดน skeleton คืออะไร
โอ้ยอย่า
skeleton เยอะเหรอ skeleton เยอะเหรอแถวบ้านอ่ะ
ตายมันมีอยู่ตัวหนึ่งกำลังจะตีเสร็จแล้วแหละจะบ้ามาทำไมเนี่ยโอ้ย
อ๋อโอเคโอเคมา skeleton ใช่ไหม skeleton ต้องเจอ
โอ้ย
ไดโนเสาร์เราได้นักรบไดโนเสาร์ อ้าว
ตีตี ตี
นี่ไงเรานักรบไดโนเสาร์ ต่อกรกับเรา skeleton
เกียร์ตียังไม่ตายนะไม่ตายนะตายแล้วตายแล้วเออ
ใช่ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้มันตายเหรอไหม
เอากระดูกฟาด ไอ้บ้าน่าเกลียดว่ะ
ตัวจริง
กัดมันเลยกัดมันเลยลูกกัดมันเลย เย่ชนะเกบุรีก็ชนะด้วยคะแนน5-0นะคะ เป็นอันจบพิธีรีตองคุณครูคนแพ้ควรโดนทำอะไรดีเนี่ย
ทำอะไรอ่ะนี่
คนแพ้ต้องโดนทำโทษอะไรดีคุณครู
ว้ามาหาพี่
คนแพ้ควรโดนทำโทษอะไรดีคุณครูลองมาคุยกันก่อน้
เฮ ยเราจะหลบอยู่ตรงนี้
คนแพ้โดนทำโทษอะไรดี
เราจะหลบอยู่ตรงนี้ ไม่อย่าว่าเรามา
นอนนอนครูนอนนอน
มีการนอน ได้ บ้าน
นอนได้ปะ
นอนไม่ได้พลามอยู่นอกบ้าน
แล้วก็อย่าเพิ่งเกิดดิ จะได้นอนไอ้บ้าจะรีบเกิดทำไม
ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขนาดซอมบี้ยังไม่รักคุณเลย <laughs> ซอมบี้วิ่งมา
ใครใคร ไม่ต้องเพื่อพัดลมอย่างสายหน้าเธอ
ไอชิบหาย
ไงไม่มาเมื่อ ไม่มาเมื่อ
ไอชิบหาย ไอชิบหาย
ระเบิดเลย
เกย์เกมเมอร์เป็นเกย์
สวัสดีเกมบุรี
เกย์เกมเมอร์เป็นเกย์ creeper อยู่ในบ้านเกย์เกมเมอร์
ตีเราทำไมอ่ะเธอก็ตีเรา โอ้ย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 เอือ
เอ้ย ลุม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 โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ มันเป็นทารกนะคุณยังสู้มันไม่ไหวเลยทำไมอ่อนแออย่างนี้วะ ดูระหว่าง Gibpuri และคุณครูใครจะตามล่าหาไดโนเสาร์ที่ได้เยอะกว่ากันนะคะก็จบไปแล้วด้วยคะแนน5-0นั่นเองนะคะก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าเกย์ไม่มีทางชนะผู้หญิงได้นะคะ สาวเพศสองจะไปชนะสาวเพศหนึ่งเหรอ
นี่ ตุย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 
อ่ะโอเคตุยเลย
ตุยตุยตุย
ตุยเลยตุยเลย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย ไปเลยลูกลุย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  ลุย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  ลุยมันเลยลุยมันเลยลุยมันเลยเอาละค่ะตอนนี้ Gibpuri ก็หลังจากที่หยุดอัดไปนะคะก็นึกขึ้นมาได้ว่ารู้แล้วค่ะว่าเราจะทำการลงโทษผู้แพ้ยังไงให้ไม่เหมือนคนอื่นดีนะคะซึ่งกิฟก็เลยคิดได้ว่าผู้แพ้จะต้องบอกรักกับผู้ชนะโดยไม่มีเงื่อนไขนะคะเอาให้เสี่ยวหวันเสี่ยวแดกอ้วกแตกอ้วกแตกกันไปเลยทีเดียวนะคะเอารักคุณครูกินเกมเมอร์ในฐานะที่คุณแพ้เรา5-0นะคะเพราะฉะนั้นจงบอกรักเรามาซะดีๆ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เราจะไปฟ้องโซลาด้วยนะคุณลอกใจ
เย่ โอ้เกปุริ สายตาของเธอช่างแสนอบอุ่นซะเหลือเกิน
เนี่ยจ้ะ
ฉันมองดูที่ก้นของเธอก้นงามงอนตรงนั้นฉันมองดูตลอดจะตีทำไมวะ มองก้นอยู่ มองดูก้นของเธอและผมหลังอาทิตย์นี้ไม่เหมือนกัน
ไดโนเสาร์บอกไม่ดู อย่ามาดมตูดแม่หนู
ไม่ฉันจะดม เกปุริฉันจะบอกกับเธอว่าฉันชอบก้นตูดของเธอมากเลย
ชอบรูตูดนะ
ก้นตูดของเธอช่างสวยใช่รูตูดของเธอสวยจะบ้านะ
เอ๊ะ ไงต่อไงต่อ
บอกเธอว่า ฉัน กระโปรงเธอทำไมมันแหวกขาอย่างนั้นล่ะ
เซ็กซี่อะคุณ
เย่
เอาไว้ให้ระบายอารมณ์
เย่
ไงต่อไงต่อคุณ
ทำไมเรานั่งไม่ได้
ก็นั่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฉันจะบอกกับเธอว่า ฉัน อยากจะตุยตูดเธอเกปุริ
อย่างนั้นเลยคะ
เรามาตุยตูดกันเถอะเกปุริ
เรามาตุยตูดด้วยกันไหม
ไม่มาตุยตูดโซล่าด้วยกันรีบมาเอ้ยมาตุยตูดเกปุริ
อะไรไปเกี่ยวหาอะไรกับโซล่า
รีบมา เกปุริมาเป็นเกย์ด้วยกันดีกว่าตุยตูดเธอว่ารูบะรูตูดเธอต้องบานแน่
หายเลย
หากเธอเป็นเกย์ด้วยกันนะฉันจะบอกรักเธอหันก้นให้บานๆสักครั้ง เกปุริมองทีตรงนั้นของฉันสิ ดูสิว่ารูตูดฉันบานแค่ไหนนะ เกปุร
ตูด คุณิบานตาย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 
อย่า อย่า อย่าเกปุริอย่า จะทำร้ายฉันอ้าว
ชวง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โคตรอินดี้
เฮ้ยอะไร อะไรวะคุณครูเกิดอะไรขึ้น
คุณฆ่าผมตายเร็วมากอุตส่าห์บอกรัก
เราจะบอกคุณว่า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวร ซึ่งกันและกันเลย
อือ อือ
ชวง
โอ้ตกเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธอะไรเนี่ยยูโด
ดูเดี๋ยวสาวเราวิ่งไล่ตามคุณตามทำไมวะ ตามแล้วก็ไม่ตีนะตามไปเฉยตามตูด
มันรักผมมันรักผม
บอกจะมารังแกแม่ผมนะ
มันรัก มันรักผม
ฟ้องเราจะฟ้องไดโนเสาร์
ฟ้องอะไรฟ้องอะไรเกมไม่ได้ฟ้องอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
ตายตายคุณบังอาจนอกใจโซล่าเราจะแก้แค้นให้โซล่า โทษฐานที่คุณนอกใจ
เอื้อ
โอเคค่ะก็คลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่แขกรับเชิญคนหน้าจะเป็นใครนะคะก็
พูดโดน
พิมพ์บอกใต้คลิปได้นะคะก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ไป